วันนั้นไอ้กูก็แบบอะไร
พาแม่มากินข้าวกันค่ะ
ไม่เราคิดว่า เขาก็แบบก็จะพามาทางนี้แหละแต่ว่าเราอะแบบเอ๊ะ
นี่
ไปนู่นไงอะอยู่ราชพฤกษ์ก็ต้องอยู่แถว
ดู
เรียนนี้ มันก็จำได้ไหมที่มันจะให้เราเลี้ยวแจ้งวันนั้นก็บอกอ้าวทำไมติ๊กไว้เลี้ยวแจ้งวันนั้นแล้ว
ทุกคนสวัสดีค่ะ
เราไม่ยอมเลี้ยวเอง
นี่ชาบู ชาบู อุ๊ยอันนี้ของหนูมาแล้ว เย้มันคือ
มันคืออะไรคะลูกถือให้มาคะลูก
ไม่เป็นไรค่ะมันคืออะไรอะ หอยเชลล์ใช่ค่ะ
ของชอบกิน
อร่อยไหมแม่
อร่อยมาก
วันนี้พาแม่แม่มากินชาบูก็เลยมาทักทายกันแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปกองนะคะใส่หน่อยนี่อาติ๋วด้วย
มาครั้งแรกแล้วขวัญพามาทานก็อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยไหมคะ ดูหม้อดินี่
อร่อยมากอาอีบอกว่าเอาหมูไม่ติดมันแต่อาติ๋วอ่ะ
อาเอก็ ค่ะ
คนที่เป็นนางงามอ่ะเขาบอกว่าจะเอาหมูสามชั้น
นางงามกินหมูสามชั้นก็ได้เหรอคะติ๋วคะ
นางงาม
ได้พี่คะบอกว่ามีหมูสามชั้นอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะใช่ใช่ใช่วันนี้มาแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวก่อนไปกองเดี๋ยววันนี้เราจะไปกองกันใช่ไหมแม่
ใช่เดี๋ยววันนี้ไปเข้าฉากกันสามยาย
เดี๋ยวจะพาไปเก็บส้มโอนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บส้มโอที่สวนนะคะใช่วันนี้กินอะไรกันบ้างตอนนี้เกือบบ่ายแล้วเราก็กินชาบูร้านชื่อนี้ ชาบูชิเซนอ่ะเดี๋ยวโปรโมทให้เขาหน่อยอร่อยมาก
ของร้านน่ารักมาก
ใช่ค่ะชาบูชิเซนอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้อ่ะมีสาขาอินเด็กซ์ชัยพฤกษ์สแควร์สแควร์วันโฮมโปรบางนาราชพฤกษ์เดอะซีซั่นราชพฤกษ์อะไรเนี่ยเอกมัยนะคะ
นี่เราอยู่อินเดียราชพฤกษ์
ที่ นี่น่าตายแล้วค่ะกุ้งมา ชิเซนชาบูชิเซนชาบูนะคะ ปีกทำไมล่ะปีกไม่ไหวได้ยังไงใช่ค่ะปีกดูอาติ๋วสู้ตาย
เดี๋ยวแม่ติ๋วว่าจะกินหมูสามชั้นเผื่อปิ๊ก
กิน <laughs> นะคะเราก็คืออ่ะให้ดูเมนูนะคะว่าเขามีแบบ899นะมีสั่งได้ทุกอย่างตึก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 อันนี้ก็คือเป็น ใช่เป็นบุฟเฟ่นะนี่ค่ะ ชาบู and ซูชิบุฟเฟ่นะคะชื่อว่าชิเซนชาบูนะคะดูดิโอ้ อันนี้899นะคะสั่งได้เยอะแยะมากมาย ก็พาคุณแม่มากินข้าวกันนะคะคุณป้าไม่มาค่ะคุณป้าเนี่ย
วันนี้เดี๋ยวหา
เห็นไหมมีแต่คนถามถึงป้า แม่
ดีค่ะ
มาแล้ว
ร้าน นี่ไงหมูเอาหมูของเรา
อ้าวหมูสามชั้นของอาติ๋ว หมูสามชั้นของอาติ๋วแม่
ปิ๊กเดี๋ยวแม่จะกินเผื่อนะปิ๊กปิ๊กเดี๋ยวแม่จะกินหมูสามชั้นเผื่อ
<laughs>
อรสา
อุ้มรักปาฏิหาริย์ใช่ค่ะเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์นะคะก็ รอดูได้นะ เนี่ยแหละค่ะก็กินอันนี้ปลาดิบเหลือเท่านี้เราใช้ตะเกียบกลางกันนะคะ
ใช้ตะเกียบกลางค่ะ
แล้วพูดตามลูกทำไม <laughs> สวัสดีทุกคนกินอะไรกันวันนี้นะคะเนี่ยแหละ
ปูค่ะ
ชาบูเรากินชาบ
ชาบูค่ะ
ูเพื่อสุขภาพ
ชาบูเพื่อสุขภาพมีแต่ผักนะคะแต่หมูสามชั้นนี่ต่างหาก
ข้าวผัดกระเทียมอร่อยมาก
นี่ ข้าวผัดกระเทียมนะคะ ชิบชิบชิบอันนี้คือยำแซลมอน
ยำแซลมอน
แล้วก็
ให้น้องขวัญโย
อะไรอะแม่
ให้น้องขวัญ
ไปไหนอ่ะ
ไอ้นี้
<laughs> แม่
อ๋อลูกใส่ข้าวไว้โอเคโอเค
รักทุกคนมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวทานเผื่อนะคะ
ทานเผื่อเนาะทานเผื่อทานเผื่อ
เผื่อนะคะหมูสามชั้นอร่อยอร่อย
อ้าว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 
<laughs> คุณป้าเนี่ยไม่ออกไปทานที่ไหนไม่ออกไปเที่ยวไหนเพราะว่าป้าบอกว่า ไม่เอากลัวกลัวนะคะก็
อุ้ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคน
ที่ร้านเพชรรัตน์คือเป็นแฟนคลับป้าฉัน
นะคะ
นี่ใครสั่งลูกเหรอ
ของลูกมันเป็นเนื้อแม่สนใจเหรอ
โอ้น่ากินมากอ่ะ
อ๋อ แม่
นี่นะคะเดี๋ยวจะกินเผื่อนะคะจะกินเผื่ออันนี้เนื้อเอ้ยทำไมเราสั่งไปสองอ่ะมันว่ามันสั่งหนึ่งนะ
นั่นน่ะสิ
เนื้อค่ะดูดิ
แล้วก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แม่ไม่ใช่ละอันนี้ค่ะเนื้อ
อ๋อน่ากินเดี๋ยวติ๋วชิมด้วย
อาติ๋วเอาไหมคะคนละอัน
ชิมนิดเดียวชิมคำเดียว
เนี่ยค่ะมันมีหนึ่งคำ
มันบางนิดเดียว
ใช่มันบางนิดเดียวไหมคะ ได้ได้ยกให้อาติ๋วไปหนึ่งนะคะเนี่ยแหละก็บรรยากาศแบบว่า
เป็นเนื้อวัวไม่กิน
สบายๆนะคะคุณป้าไม่มาหลายคนที่ถามว่าป้าทำไมไม่มา ฟังชัดๆป้า
เดี๋ยวจะพาไปหาประธานที่อยุธยา
ใช่ค่ะคือป้าตอนป้าเนี่ยเขาไม่ไปไหนค่ะเพราะว่าเขากลัว เมื่อวันก่อนได้ดูบรรยากาศก็หิวเลยหิวเลย
หยด
อ้าวแม่เกิดอะไรขึ้น
ขาวหยดนะ เสื้อขาวอ่ะเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> แม่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อร่อยเกิน
อย่าใส่เสื้อเลยเหรอโอ้ตายแล้ว <laughs> ก็
รีบเอาออกค่ะ
นะคะน่ากินไหมน่ากินไหม นี่นะคะน้ำจิ้มที่แม่ปรุงนะคะ ดูหมูอันนี้ก็กินจริงนะ ป้าไม่มาค่ะ เดี๋ยวจะตอบเป็นรอบที่100 <laughs> คือ ป้าเขาไม่ไปไหนทุกคน
มีแต่คนถามถึงป้าฉัน
ใช่ป้าเขาไม่ไปไหนอร่อยไหมคะอาติ๋วกินเนื้อด้วยเหรอคะ
ทานค่ะ นี่ค่ะดูนะคะ
โอ้อร่อยใช่เนี่ย
นี่เนื้อบาง ลอดช่องเลยเนี่ย
เนื้อวากิวเนื้อวากิวค่ะ
เอาผ้าเย็นให้เดี๋ยว
สมาชิกมาไม่ครบอ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะบางท่านไม่ได้มาเพราะวันนี้เราจะไปถ่ายละครกันนะคะแล้วก็นี่อันนี้มีเขามีซุปสองซุปซุปดำแล้วก็ซุปนี่และ
แล้วมีผ้าเย็นไหม ผ้าเย็นมีป่ะผ้าเย็นกระดาษผ้าเย็นมีไหมลูกกระดาษเปียก
ผ้าเย็น นะคะ นี่
เดี๋ยวเพิ่ง
นะคะดูอ่ะ
เป็นกระเป๋า
โทษนะคะขอดูอาอีทเป็นคนที่ใส่น้ำจิ้มลงไปเลย ใส่น้ำจิ้มลงไปในน้ำซุปเลยใส่น้ำอาอีทเอาอะไรคะ
เอาผ้าเปียกเช็ดกางเกงเพื่อให้แม่หนูไง
แม่หนูทำหกอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ
ประจำ
คุณแม่นะคะนี่นะคะก็มีข้าวผัดกระเทียม
เพื่อนเอากระเป๋าใบเล็กมาเดี๋ยว
ข้าวผัดกระเทียมด้วยนะคะ สารพัดอันนี้ก็เป็นกระเทียมสด
อร่อยมาก
สวัสดีวันหยุดค่ะสวัสดีวันหยุดค่ะแม่ทำน้ำจิ้มหกใส่ตัวเองซะแล้ว
แม่เลยนั่งทำ
ยังไงแม่ออกไหมเนี่ยออกไหม
ไม่มีมาโย
ฮะ
ไม่มี
กระดาษเปียกเราก็
กระดาษเช็ดปะ
<laughs> ตกลง
นั่งยิ้มอยู่นะ
จะทักอยู่ว่าคุณโยใส่เสื้อขาวมาระวังเลอะไม่ต้องเลอะตลอดค่ะเสื้อสีไหนก็เลอะตลอด หนูก็ไม่เข้าใจคุณแม่เลย
แต่บอกวันหนึ่งเขาใส่7 สีกันแล้ว
<laughs> คือแทนที่จะเป็นหนูเลอะแม่เลอะแม่เลอะอ่ะเดี๋ยวไปไลฟ์ที่กองแม่เสื้อเลอะแล้วถูกค่ะ แถวร้านนี้เขามี5 สาขาอันนี้โปรโมทให้เขานะเราไม่รู้เราไม่ได้อะไร อินเด็กซ์ชัยพฤกษ์สยามสแควร์วันโฮมโปร แล้วก็ราชพฤกษ์เอกมัยนะคะ มาได้เลยนะคะ ช่วยบอกชื่อร้านบอกชื่อร้าน ร้านชื่อ
น้องหวาน
ชาบูชิเซนค่ะ
น้องหวานใช่เดี๋ยวน้องหวาน add ไลน์อันนี้ให้เขาดูได้หรอคะอย่างเงี้ยได้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะอันนี้เขามีเบอร์โทรมาแล้วกันเบอร์นี้นะคะ
อ๋อสีเส้นเนี่ยค่ะเบอร์
0651466565 นะคะชิเซนชาบูหรือว่าเข้าไปใน อะไรอะเนี่ยพวก LINE แอดอินสตาแกรมอะอย่างนี้ก็ได้นะแม่นั่งซึมจัง
นั่นน่ะ
แม่
<laughs> แม่นะ
แม่เป็นห่วงเสื้อกลัวซักไม่ออก
เสียดายเสื้อก็ซักไม่ออกใช่เหมือนจะทานไม่ทันแม่
เดี๋ยวกลับไปถอดทิ้งเลยตัวเนี้ย
ของเก่าถอดทิ้ง โหอะ เป็นไงคะอร่อยไหมคะ ค่ะนะคะนี่ นี่นะคะ <laughs> นะคะก็ มาไลน์ให้ใครคิดถึงแล้วก็กินเผื่อกันนะทุกคนกินเผื่อกันนะ กินเผื่อกันนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะกินอันนี้
อันนี้เป็นทักทายแฟนมัมแอนม
อ๋อเขาเป็นแฟีน Mom and Me เหรอคะอ๋อ สวัสดีค่ะ อ๋อเจอแฟนๆ Mom and Me
ตัวเล็กนี่เหรอ
อ๋อดีค่ะ เจอแฟนๆ Mom and Me ค่ะ เจอแฟนๆ Mom and Me
น่ารักมากน่ารักมาก
เขาบอกให้แม่วันหลังพกผ้ากันเปื้อนมาด้วย
เห็นไหม เอาเอี้ยมมาด้วยนะแม่เอาเอี้ยมมาด้วยไอ้ที่ใส่กันเปื้อนแบบของเด็กอ่ะ
<laughs> แม่เอาเอี้ยมมาด้วย <laughs> นี่มันจะกินอันนี้มันจะกินอันนี้เดี๋ยวมันกินไม่ทันนะคะ เรียบร้อย
อิ่มแล้วนะเนี่ยดวงอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอคะไม่อิ่มแล้วเหรอคะ
อิ่มแล้วจะพยายามอีกนิดนึง
นี่นะคะขอไปแย่งอโยทานได้เลยแม่เขาแย่งทานได้ไหม
ได้ค่ะมาเลยค่ะ
อาติ๋วดูเอาดูอาติ๋วกินหมูสามชั้น
โอ้ โอ้ยโอ้ย
มันอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย
โอ้ยเดี๋ยวจะโทรไปฟ้องคุณหมอ
แล้วคุณหมอเหรอก็กินยาคอเลสเตอรอลอยู่ไง
กินยาเขาแล้วเรากินนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆเนาะ
กินยา นิดหน่อยนิดหน่อยมันอยากค่ะ นี่ ปิ๊กดูนะคำเนี้ยปิ๊ก ดูแม่กินนะนี่ให้ปิ๊ก
โอ้โห อร่อยไหมคะเขาถามว่าคุณป้าโยอร่อยไหมคะ
พูดไม่ออกอ่ะ
พูดไม่ออกพูดไม่ออก
เคี้ยวตลอดเวลา
<laughs> ดูอ่ะขอให้ดูของอาอีทดูดิ
โอ้ยพริกใช่ไหม
อาอีทอันนี้คือน้ำจิ้มหรือคือน้ำซุปคะ
นี่ ใช่น้ำจิ้ม
อันนี้คืออะไรคะ
ซุปกับน้ำจิ้มใส่กับทุกอย่าง
จิ้มนะเนี่ย
ใช่มันถึงจะแซ่บไงคะเพราะว่าอีทเป็นแฟนส้มตำ
อ๋ออีทแถมส้มตำ
อันนี้มันต้องแบบสูสี
นี่นะคะ
นี่แซ่บไหมแซ่บไหม
นี่แซ่บไหมอันนี้ก็ น้ำจิ้ม คุณป้าแข็งแรงดีค่ะยำแซลมอนน่ากินใช่ไหมอ่ะก็มากินได้นะก็คือไม่มีอะไรมาไลฟ์ให้ดู ของอาอีก็น่ากินเขาบอกใช่
เหรอคะ
โอ้โหดูแม่ดูแม่ดูแม่อือหืออือหืออือหือโอ้โหอาติ๋วมันๆนะคะมันๆนะคะ
มันเลยต้องมันไม่หมดไงกินหมดเลย
ร้านนี้ ชีเซนชาบู นะคะอ้าวใครอยากมาก็ เบอร์นี้ได้นะคะขอแย่งแม่ติ๋วทานได้ไหมคะสามชั้น
ได้ค่ะได้เลยค่ะเรียน
อาติ๋วอยู่ในมืดอยู่ในเมืองหมอก
ดูในหม้อดูในหม้อซะก่อน
คุณลุงตะวันข้าวเหนียวแดงอ่ะทำตามรอบทำสดใหม่นะรอบส่งวันที่27นะไม่ได้ว่าแบบมีของแล้วเราไม่ทำของเอาไว้นะคะทุกคนชมอยู่มาเลเซียสวัสดีค่ะไฮไลท์บรรยากาศอ่ะได้นะคะ อะไรคนถามบอกว่าอะไรนะกินแล้วกินอย่างนี้จะอ้วนไหมเนี่ยแม่
ไม่อ้วนค่ะ
เหรอคะ
แล้วก็มันเป็นมื้อกลางวันเมื่อกี้เส้นที่กินเป็นเส้นบุก
อ๋อมือ เส้นบุก
ไม่แล้วมันมีแต่ผักกับโปรตีนกับโปรตีนคือใช่สบาย
ทำไมแม่ต้องพูดตามอาติ๋วอะ
ถ้ากินมื้อนี้นะคะแล้วไม่กินมื้อเย็นก็จะไม่อ้วนค่ะ
อ๋อเรากินมื้อเดียว
ถ้ากินมื้อเดียวเยอะๆไปเลยแล้วก็มื้อเย็นไม่ต้องทานไงค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่อ้วนค่ะ
อ๋อก็ไม่อ้วน
แค่นี้นะกิมจิกิมจินี่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ยังไงคะประโยชน์คือ
ประโยชน์ยังไงบอกเลยโยม
ประโยชน์คือ
มีอะไรนะ
<laughs> ประโยชน์ของกิมจิคือ
คุณ คืออะไรนึกแล้วเราฟังเดียวคุณหมอเพิ่งไปคุยกับคุณหมอมาแล้วคุณหมอบอกว่ามันมีแคลเซียม
อ๋อแคลเซียมใช่ไหมคะโอเค
ก็เรื่องแรกจะบอกว่าแคลเซียม
มั่วจริงๆเลยมั่ว
มั่ว
มั่วมั่วมากเลย
นี่
รอรอเดี๋ยวจะมาไลฟ์คุณป้านะแต่คุณป้าเขาจะไม่ค่อยไปไหนนะคะ เพราะว่าเขา
วันหลังเราไปหาป้าทันที่อยุธยากันดีกว่า
ได้
ได้เมื่อไหร่จะไปเนี่ย
เลย เนี่ยเดี๋ยวจะไปนี่เหมือนยังเหมือนทานค่ะนี่เหมือนก็ค้างตึงอยู่อย่างนี้ค้างตึง
หวานนะถึงทานเนื้อหมดไปแล้วอาหารยังไม่ได้กินเลย
ใช่ก็เนี่ยค่ะดูดิเต็มไปหมดเลย
แล้วขวัญสั่งยังไง
สั่งแล้วค่ะ นี่สวัสดีทุกคนนะคะก็มาไลฟ์ทักทายกันมาไลฟ์ทักทายกันนี่อ๋อนี่ถ้าไม่อยากอ้วนไม่อยากอ้วนแม่เอามาเปล่า ถ้าไม่อยากอ้วนนี่อันนี้ไปอันนี้ไป อันนี้นะคะไฟเบอร์คือบางทีอยากกินมื้อหนักๆอ่ะใช่ไหมแม่แล้วเราก็ ชงกิน อะไรแม่
แน่นท้องไง
แล้วยังไง
มันก็ต้องอาศัยอันนั้นช่วย
ยังไงล่ะอันเนี้ยช่วยยังไงช่วยยังไง
บอกมาหน่อยโยมเพื่อจะกินมาก
ช่วยระบาย
ช่วยระบายยังไงคะ
เนี่ยทำช่วยให้เราใส่สะดวกสบาย
เวลาเรากินมื้อใหญ่ๆอะเนาะแบบเนี้ย
ใช่เราต้องถ้าเกิดเราไม่เอาออกมานะมันอึดอัดมาก
ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้เป็นคนที่ลำไส้ขี้เกียจอย่างที่บอกอะค่ะลำไส้ไม่ขยันเหมือนตอนสาว
นะคะ
แล้วมันเป็นไฟเบอร์ใช่ไหมคะ
ๆเป็นไฟเบอร์ผสมลูกพรุนค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะอ๋อเหรอ
ใช่ค่ะก็กินวันละกินแบบซองหนึ่งเนี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ อุ้ยดีจังเลยเดี๋ยวต้องเปลี่ยน
ใช่
รสชาติหอมอร่อย
เดี๋ยวอาติ๋วต้องเปลี่ยนชงกินแล้วเพราะว่าปกติอาติ๋วก็แบบ ลำบากยากเย็นมากเลย
เออนี่อย่างนี้เลยนี่
หรอ
ซองมันเป็นอย่างนี้เธอ
ไหนไหนไหน อ๋อ
ก็กินซองหนึ่งกับน้ำ
ตรงนะ ตรงน้ำเนี่ยน้ำอุณหภูมิ
โอเค
ค่ะ
ห้องเนี่ย
<laughs>
ดูเขา
ใช่ใช่หนูก็อยากดู
อยากขอข้อมูลความชัดเจนมากกว่านี้ได้ไหมคะ
ไฟเบอร์ไม่ปวดบีดไม่ปวดไม่ปวดไม่ปวด
ไม่ปวดไม่ปวดอะไรมันอาจจะมีอย่างนี้นิดนึง
อ่ะยังไงยังไง
ช่วงที่มีแก๊สเยอะๆอ่ะมันอาจจะรู้
คือก็ตอบ
สึกว่ามันเขาดันแก๊สออกมาจากลำไส้อ่ะก็อาจจะมีรู้สึกเหมือนเสียดๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ทรมานไม่ได้อะไรมากแล้วพอมันดันออกมาได้แล้วสบาย
อ่าค่ะใช่ดีค่ะอันนี้เป็นพรุน
ดูถูกของน้องขวัญเองนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
สั่งได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้
เดี๋ยวอาติ๋วไปกินเลยอันเนี้ยติ๋วสั่งทันทีเลยอาติ๋วสั่งทันทีเลย
เอาเอาเหรอ ได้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 
ช่วยดีท็อกซ์ค่ะเขาแบบว่าอีได้ทานแล้วแล้วก็อีมีความรู้สึกว่าเขาช่วยดีท็อกซ์อะไรที่เราตกค้างซึ่งเราเข้าห้องน้ำปกติทุกวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแต่วันที่เราทานไฟเบอร์พรุนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะสัมผัสได้เลยว่าเหมือนล้างแก้วแล้วใส่น้ำยาล้างจานลงไปอ่ะมันก็จะใสสะอาด
อ๋อใช่ใช่ลำไส้มันทำงานเนอะ อ่ะใคร
ลำไส้มันตื่น
อะไรอะไร
ค่ะอ่ะ
ตื่น
อ่ะเนี่ยแหละก็กินได้นะกินก่อนนอนก็ได้
ติ๋วยังพูดไม่ได้เพราะติ๋วยังไม่ได้ลองกิน
อันนี้นะคะอ่ะถ้าใครอยากสั่งก็สั่งได้นะคะก็เขียนว่าแบบสนใจก็ได้หรือว่าแบบดอสอนะดื่มแล้วสวยอย่างนี้ก็ได้นะคะดอสอนะอันนี้นะคะอันนี้กล่องหนึ่ง590สองกล่อง1,100นะคะห้ากล่อง2,590นะคะอันนี้นะดีมากคือแบบมื้อใหญ่ๆอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้อ๋อโอ้ยขอโทษค่ะ โทษค่ะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ติ๋วสั่งเลย
ได้ค่ะมันจะมีโปรเดี๋ยวเอาโปรให้อาติ๋วนะคะแล้วเราก็อย่างนี้ก็ได้นะแล้วเราก็เทไปนะคะหรือว่าน้ำธรรมดาแล้วเราก็เท
ธรรมดา
ใช่
มากกว่านี้มากกว่านี้นะมากกว่านี้
ใช่ใช่แล้วเราก็เท
น้อยไป
แล้วเราก็ชงง่ายมากแล้วเราก็ดื่ม
ว่าอาอีแนะนำว่าถ้าเพื่อนกันแก๊งเดียวกันหลายๆคนก็รวมกันแล้วก็ซื้อพร้อมๆกันมันจะได้โปร
ค่ะ อ๋อใช่ใช่นะคะเพราะว่า5กล่องมัน2,590ไม่ปวดบีดเลยไม่ปวดอันนึงกล่องนึงอ่ะมี5ซองนะคะ
ราคา
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเอากล่องหนูไปหายไปไหนแล้ว
นี่ค่ะลูก
อ๋อ ขอบคุณค่ะอันนี้กล่องหนึ่งนะคะจะมี5ซองนี่แม่กินไปเหลือ2ซองแล้ว แม่กินไปเหลือ2ซองแล้วนะคะก็จะมี 5 ซอง
เดี๋ยวที่เหลือถึงจะจบไปแล้ว
ใช่สนใจอ่ะสนนะคะอ่ะอันนี้ถ้าใครสนใจนะก็พิมพ์ดอสอมาได้นะคะโอ้ยขอบคุณนะคะน้องอ่ะแล้วก็อย่าลืมมาชิเซนชาบูนะคะ อันนี้นะไฟเบอร์นะคะ ไปละทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะโอเค โอเคค่ะดีค่ะ